สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เป็น deck profile Dark นะครับผม เพราะว่าผมมาจัดใหม่แล้วแหละ เพราะว่าตัว deck มันค่อนข้าง ผมไปเจอปัญหามาตอนที่ผมเล่น ผมก็ไปเปลี่ยน list มา แล้วก็อยากจะมาแนะนำท่านผู้ชมด้วยเกี่ยวกับ list ใหม่ที่ผมเปลี่ยนไป ผมเปลี่ยนไปไม่มากครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลองดูกันนะว่า list เก่า list ใหม่อันไหนดีกว่าก็เลือกใช้เอาแล้วกันนะฮะ โอเค มา เกรด3ใบแรกนะครับ จะเป็นชาลาฮอตนั่นเอง ตัวชาลาฮอตเนี่ยก็เป็นใบที่เก่งนะ อันนี้ผมขออนุญาตซูม อ่ะโอเค มาละประมาณนี้นะครับผม เกรด3ใบแรกเนี่ยเป็นตัวชาลาฮอตนะครับผมใส่4ใบเป็นฐานนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นกัตทีน2ใบนะครับ แล้วก็จะมีชาลาฮอตเก่าอีก2ใบ นะครับผม มีอย่างนี้แหละนะฮะ โอเคนะครับ ต่อมาเป็นเกรด2นะฮะ เกรด2เนี่ยก็ยังคล้ายๆเดิมจะเป็นอันนี้4นะครับ เทคมันบอกว่าเมื่อตีก็บวก10,000ห้ามศูนย์เนาะ ก็ค่อนข้างเก่งนะครับ แล้วก็ ใบนี้อีก4ใบนะครับ แล้วก็จะมีเจ้านี้อีก4นั่นแหละ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ต่อมานะครับ เป็นเกรด1เกรด1เนี่ยที่ผมเปลี่ยนจริงๆแล้ว นะครับผม จะมีตัว PG เนี่ย ผมจะเปลี่ยนใหม่ เหตุผลเพราะว่าตัว PG เก่าเนี่ย ผมหาให้ดูนะ ตัว PG เก่าเนี่ยนะครับ PG เก่ามันบอกว่า เอามือเสียบโซนะครับ แต่กันได้แค่ Darkness ดังนั้นเนี่ย เวลาที่ผมก็ไปเจอมาแล้วผมก็คิดว่า เออ แล้วถ้าเราไม่เป็น Darkness ล่ะ เราจะกันยังไงใช่ไหมมันก็จะเสียค่าไปเลยนะครับผมแต่ใบนี้มันกันใครก็ได้นะฮะ ซึ่งผมว่าอันนี้โอเคกว่า อันนี้จริงๆอ่ะ คนก็จะถามว่า เอาไว้เราใส่เป็น Darkness หมดอ่ะ แล้วมันจะนี่ยังไง แต่ว่าผมไปเล่นมาแล้วเผื่อเจอ delete หรือว่าเจอดัตนะครับผม ดัตเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเป็นไง ดัตยกเลิกเทคทั้งหมดนะครับ delete ก็ยกเลิกเทคเหมือนกันนะทำให้ van เราเนี่ยเสียความสามารถ Darkness ไป พอเสียความสามารถ Darkness ไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะไม่สามารถใช้ PG ได้ ดัตเนี่ย ถ้าเอามา combo จริงๆเนี่ย มันขอแค่หนึ่งทั้ง turn ใช่ไหมที่ผมเคยทำให้ดูคลิปที่แล้ว แล้วก็ ถ้าเอามาเล่นกับ Darkness นะ เอ้ยถ้าเอาไปเล่นกับ Dark Irregular แล้วก็ขอหนึ่งทั้ง turn เนี่ยเราส่วนใหญ่เราก็จะการ์ด PG ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราไม่มี PG ให้การ์ดเนี่ย มันก็จะค่อนข้างเอาตัวรอดยากมาก ดังนั้นเนี่ยผมเลยเปลี่ยนของจาก PG ใหม่เป็น PG เก่า ไม่ใช่ว่า PG เก่าใหม่มันเก่งนะ แต่ว่าเทคโบเนี่ยมันค่อนข้างมีจุดบอดเยอะไปหน่อย ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเทคเก่า ใบเก่า ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ การอะไรได้จั่วไม่ ผมก็เลยเลือกใช้เป็น PG ใหม่นะครับผม ต่อมาเป็นเกรดหนึ่งใบต่อไปก็จะเป็นใบนี้เหมือนกันเอามาเปลี่ยนเนี่ยของอันนี้ใช้คู่กันนะใบนี้มันบอกว่าเอามือสลับกับ soul ได้ เวลามันการ์ดนะ ก็เอามาการ์ดแล้วเอามือสลับกับ PG ใน soul แล้วก็ PG มาการ์ดก็จะได้ PG แค่นั้นแหละครับ เอามาใช้เพราะว่า PG ใหม่มันเด้งตัวเองได้เลยไม่ได้ใส่นะ แต่ว่า PG เก่าเนี่ยมันเด้งตัวเองไม่ได้ก็ใส่อันนี้ไว้หน่อยนะครับผม แล้วก็เกรดหนึ่งต่อไปจะเป็นเยเกอร์ ก็รู้กันอยู่แล้วแหละเยเกอร์ แล้วก็จะมีชาร์เมอร์ใบนี้ก็ไว้วนตอนท้ายเกมไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อมาเป็นเกรด0นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นตัวเริ่มใหม่เอ้ยตัวเริ่มเก่าเพราะตัวเริ่มเก่าเนี่ยคอร์สมันง่ายกว่าไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็มี Assassin 1ใบนะครับเป็นคีนะ คีผมใส่ไปคี6นะครับเอาไว้กด dam ได้นะฮะแล้วก็จะมี stand 6นะครับ แล้วก็จะมีเป็น heal ใหม่4ใบนะฮะตามนี้นะ อยากปัดการ์ดเหลือเกิน ต่อมาเป็น G Unit นะ G Unit คล้ายๆเดิมเลยเหมือนเดิมเลยนะครับจะเป็นบารัม4ใบ นะฮะบารัมก็ ค่อนข้างโอเคแหละนะครับผมตอนนี้ยังไม่โดน limit ก็ใส่ไปก่อน แล้วก็จะมีจิวเล่นะครับ2ใบจิวเล่ก็โอเคนะครับเป็นใบที่เก่งรองจากบารัมนะ แล้วก็จะเป็น เบลดามาออสนะครับผมเผื่อวนแล้วก็เป็นซีบีท1ใบก็ติดไว้ปกติแล้วก็จะเป็นดัต1นะฮะก็โอเคนะครับผมดัตก็ใส่ไว้อยู่แล้วใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ไปหาใบอื่นใส่โอเคไม่ว่ากันแต่ถ้ามีก็ดีกว่าเพราะว่ามันจะไปทำ combo ที่ผมเคยบอกให้ แบบคลิปที่แล้วอ่ะเราไปหาคลิปที่แล้วดูคลิปนี้มาแก้ดีเฉยไม่มีอะไรนะครับแล้วก็จะเป็น GV8 นะครับ1ใบส่วน G card ก็จะเหมือนเดิมนะครับจะเป็นอันนี้1นะ อันนี้2ใบนะครับนี่1แล้วก็นี่1ครับผมหมดแล้วฮะ รีทั้งเด็กทั้งแค่นี้นะครับคลิปนี้เพราะว่า combo เนี่ยผมก็บอกไปหมดแล้วในคลิปที่แล้วแล้วก็คลิปก่อนๆอะไรเงี้ยนะฮะลองไปหาดูก็ได้นะครับผมคลิปนี้มาแก้ที่เฉยๆครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ